กลับสวัสดีนะครับผมวันนี้ผมก็จะยิงปืนแอลกอฮอล์ให้ดูนะครับผมว่า อันนี้อ่ะมันจะแตกไหม ผม ผมวางเป้าไว้สองเป้านะครับผมว่ามันจะแตกไหม ไปดูกันนะครับผมเนี่ยนะเนี่ยคือสองเป้านี้ นี่อันนี้อันแรกก็คือแบบปิ๊บนะครับผมกระป๋องปิ๊บนะฮะหน่อไม้นะครับผม นี่คือหน่อไม้นะ มาดูกันนะครับผมว่ามันจะทะลุไหม ไปกันนะ นี่ครับผมเราก็อยู่มาอยู่ในกล้องนี้นะฮะ แล้วก็ ฉีด แน่นแน่นแน่น ฉีดแอลกอฮอล์กันนะฮะ เพราะมันเป็นปืนแอลกอฮอล์ ปืนนี้โคตรเปลืองอ่ะ ฉีดได้แล้วนะครับผม จะไปยิงกันนะฮะ อันแรกนะครับผมคือ เนี่ย อะไรวะ หน่อไม้นะครับผม หนึ่งสอง เฮ้ยโดนว่ะ เฮ็ดแม่นแม่นเดี๋ยวค่อยไปดูนะฮะเดี๋ยวค่อยไปดู กระสุนที่สองนะฮะลูกที่สอง ยิง ทะลุไอสัตว์ แป๊บหนึ่งนะ ว้าวสุดยอดไปเลย ทะลุครับผม ทะลุไปนู่นโอ้โห ถือว่าแรงใช้ได้เลยนะ อันนี้ก็ เนี่ย ทะลุเอ้ยไม่ทะลุดิเฮ้ย ทะลุทะลุครับผมทะลุ ทะลุทะลุ นี่ครับผม ลูกแก้ว ทะลุด้านเดียวนะ โอ้โหแม่งโคตรแรงอ่ะทะลุยันนี่ ทะลุนี่เลยอ่ะ โอ้นี่ก็ ไปดูคลิปในกล้อง แล้วก็นี่นะครับผมปืนที่ผมใช้นะฮะมันกระบอกใหญ่เลยทีเดียว นี่ นี่นะครับผม ประมาณนี้นะครับผม นี่ก็ตัวจุดระเบิดทุกอย่างยี่สิบบาทอะไรเงี้ยครับผม นี่ก็เป็นวาล์วนี่ก็เป็นนี่ โอ้ สุดยอดครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมอยากให้ วี เอส อะไรก็บอกได้นะครับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ